ၼႆႉ
บอกสิ อยากบอกอะไร <laughs> เอาหัวติดใจนี่จ้ะ
ตั้งใจงุ่มใจ
เอาบอก FC ด้วย
ตั้งเอา โอ้ ตั้งเอาที่ในโรงการให้ถม
ทีนี้ในกลางเนี่ยสวนเนี่ย
ตั้งเอาที่ในโรงการให้ อ๋อ ถมกับปลายมันในขายเปิ้น
เอาลูกขายทำไมอ่ะ
เราต้องขายทำทุนไง
เอาทำทุนทำอะไรอ่ะ
แล้วก็ต้อง
จะสร้างบ้านในอนาคตของเราแล้ว <laughs> เขินจังเลย ก่อนจะสร้างบ้านเนี่ย วันนี้เราจะไปกินหมูกระทะก่อน เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เขารับปีใหม่ไต เลินเจงปีใหม่ไตนะคะ ก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่
เมื่อ
อ๋อ กาไฟ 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 ให้ทายว่าค่าไฟที่หนองของเราจะหมดเท่าไหร่ บินนี่มาที่นี่นะ
มีตา
มีตาค่ะ
อ๋อ
ไม่ไป
กินปอเล้งเนาะ
ไปกินปอเล้ง
ปอเล้งเจอกันเนี่ย
เออ อ๋อ ลาดตี้ลอยมวยอ่ะ อ๋อ แคม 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 ยินลีเนอร์ เออ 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 สองเฮงห้าปาก ว้าย เออ
20 บาท
ทั้งเดือนนะเนี่ย
เดือนหนึ่งหมดค่าไฟไป 20 บาท
นี่เราปั๊มน้ำเนี่ย เช้าแล้วก็เย็น เช้าแล้วก็เย็น วันละสองรอบนะ
เราใช้แค่นั้นเองจริงๆ
เปิดไฟหมูด้วยไง
เปิดไฟหมูอีกห้าดวง
เออ ถ้าเรามาแบบมาบางทีเราก็มาที่หนองเราก็
ใช้หม้อไฟหุงข้าวต้มผักอะไรอยู่นะ
หุงข้าว ต้มซุปอะไรพวกนี้ก็ทำอยู่
ทำซุปทำอะไรเนี่ย ย่างกันเนี่ย หมดแค่ 20 บาทเองอ่ะ
แค่ 20 บาท ไม่ถึงเลยเนี่ย
20 บาท
ประมาณ 18 บาท เออ 20 บาทเนี่ยนะ เราต้องไปเติม เราต้องไปเติมไหม เราต้องไปจ่ายเขา
ค่าไฟเราหมด 20 บาทต่อเดือนที่หนอง ไม่ใช่ที่บ้าน
เออ ถ้าที่บ้านก็ประมาณ 20,000
ประมาณ
ประมาณนี้อีก 10 เท่าอ่ะ
ประมาณ 100 กว่าบาท
200 ได้อยู่ เดือนหนึ่งก็ประมาณ 200 ค่า Wi-Fi ก็ โอ้ นี่ Wi-Fi ไม่ได้ไปเติมเลยเนี่ย
เขาไม่หักแล้ว
Wi-Fi ประมาณ 29,000 ประมาณ 30,000 ใช่ไหม
เขาให้ใช้ฟรีเดือนนี้
เดือนหนึ่งก็ 30,000 นะ ใช้ทั้งบ้านเลยค่า Wi-Fi ค่า Wi-Fi ต่อเดือนก็ 30,000 ค่าไฟต่อเดือนก็ประมาณ 20,000 ทุกเดือน เมื่อกี้บอก FC ว่าวันนี้เราจะไปรับปีใหม่เนี่ย เราจะไม่ไปกินที่ในงานแล้ว เพราะว่าอะไร ฝนตก
เปียก
มันเปียกค่ะ ไม่มี คือแบบบางทีเดี๋ยวเราแบบ
ในงานเป็นสนามหญ้า
เออ มันแฉะ
ตอนนี้จะเป็นไอ้เนี่ย เป็นสนามเหมือนนา เหมือนทุ่งนาไปแล้ว
ล็อกนา ล็อกนา เราก็เลยไปซื้อหมูมา อันนี้ขายเท่าไหร่ 24,500 จ๊าด เท่ากับประมาณ 200 อันนี้ 200 นะเนี่ย ฉะนั้นนัดไปกินหมูกระทะด้วยกัน แล้วก็เราไปซื้อพริกมาด้วยเนี่ย พริก
ไหนไม่อยู่
วันนั้นไม่อยู่
เรียกมันเปิดหน้าต่าง
เปิดหน้าต่าง เปิดกระจกเหรอ
ไม่เรียกแล้ว เดี๋ยวโทรหามันมา
เดี๋ยวโทรหานัดมาเอง เอา เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้บอกยังไม่หมดเลย ได้อะไรบ้างเนี่ย หมูเด้งก็มีใช่ไหม ที่เราไปซื้อมาแล้วก็เรามาแวะที่หนองไง ปูอัด โอ้ย หมูเด้งนี่เท่าไหร่นะ 8,000 8,000 จ๊าด ก็ประมาณ 50 บาท แล้วก็ซื้อผักมาด้วยนะ ผักกาด ผักกาดกวางตุ้ง อุ้ย ทำไม โอ้ นี่เพิ่งจะซ่อมไปนะเนี่ย ถนนเนี่ยทำไมมันลูกรังจังเลยอ่ะ โอ้ย กลับไปบ้าน แล้วก็กินหมูกระทะชิวๆ แบบตกเย็นตกมืดมืดมืดมาประมาณ 3 ถึง 4 ทุ่มเนี้ย เราค่อยออกไปที่งานกันเนาะ เพราะว่าเขาจะรับประมาณเที่ยงคืนไง อันนี้ปีใหม่ไตนะคะ ไม่ใช่ปีใหม่โลก ถ้าปีใหม่โลกเราก็จะกินหมูกระทะรับปีใหม่อีกทีกัน ใครอยากมารับปีใหม่กับเรามาได้นะคะ แต่ว่าถ้าสิ้นเดือนนี้เราก็จะต้องไปรับลูกทัวร์อีกแล้ว เย้ ดีใจจังเลย แล้วน้องแป้งก่อนจะไปรับลูกทัวร์ น้องแป้งก็จะไปถ่ายงานก่อนค่ะ แล้วก็อะไรต่อ ปีใหม่จีน ปีใหม่ตรุษจีน
1 ปีเรารับปีใหม่สามครั้ง
ปีใหม่สามครั้ง ปีใหม่อะไรอ่ะ
ปีใหม่ไต
ปีใหม่ไต ปีใหม่โลก
ปีใหม่โลก แล้วก็ปีใหม่เมือง
ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแล้ว
ปีใหม่เมืองก็ปีใหม่เชียงตุงนี่แหละ สงกรานต์ปีใหม่เหมือน
ปีหนึ่งเรารับปีใหม่ 3 วัน อ้าย
แต่ประเทศไทยรับแค่สองครั้งนะ
ปีใหม่อะไรอ่ะ
สงกรานต์กับปีใหม่โลก
เออ เรามี
แต่ที่นี่มันมีปีใหม่ไตอีก
เออ นั่นแหละ โอ้ย เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน รถสวนมาแล้ว โอ้ย ถนนนี่ก็เนาะ ให้ดูก่อน ทางมาหนองนาของเรานี่ดูสิ มันเป็นป่าแล้วเนี่ย มันเป็นป่าอเมซอนเนี่ย โอ้ มาอีกคันละ อะไร อะไร โอ้ ทำไมแค่แผ่นเดียวก็จะหมดแล้วเนี่ย ถึงเวลาแล้วค่ะ กินหมูกระทะ มา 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 กินรอรับปีใหม่กัน อะไรเก็บไปออกกัน
กัดเกกัดเนี่ย มีไหน มีไหน กัด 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 เกกัดอะไร กัดเกกัด
แค่ห้าแผ่นก็เต็มหม้อแล้วเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย หมูกระทะเขาเนี่ย
อะไรอ่ะ
กัดเกกัด กัดเกกัดเนี่ย
โอ้
อุ้ย ทำไมไฟมันเหมือนดับไปล่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ มากินหมูกระทะด้วยกัน
อะไรเนี่ย ก็เมาว่าผมตั้งเอาออกแล้วเนี่ย แต่เขาช่วยกันเถียงด้วยกัน
ถึงเวลา เอาคุณนายไปดับไฟแล้วอะ
อันนั้นบนมักใส่ว่านั่น บ่ใส่อย่างนั้นเด้อ
มาเข้าหนา มาไกล อุ้มมาเข้าหนา ใส่วุ้นเส้นด้วยจ้า เอ้า ทำไมวุ้นเส้นเมื่อกี้เหมือนเยอะๆ ตอนนี้เหมือนน้อยไป
แค่ไอ้ท้องมันเนี่ยคนได้เอาหมด
ทำไมเมื่อกี้มันแบบแซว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 อยู่ ทำไมมันเงียบไปล่ะ บีไฟ บีไฟ
สงสัยจะหนาว
เขาต้องใส่ชุดไต เขาไปรับปีใหม่ไต
ตายตัวกัดคนนั้นแน่
หมูเด้งเรา หมูเด้งเรา เดี๋ยวเรานี่จะใส่อะไรชุดไตนะ
ก็เราปีใหม่ไตแก่น่ะ ปีใหม่ไตเขาก็รักไม่รักต่ออ่ะก็นะ ก็เป็นองค์เป็น
เฮาเป็นไต เฮาก็กะแบ่งแฮงไตเออ
แมวมันเงียบ แมวมันกัดไง มันก็เลยต้องทำแบบนี้แหละ
เฮาเป็นไตเลย ตกก็เมือเนี่ย ไม่ก็เมือ ฝนตกก็เมือ กะลูกแบ่งเอ็นแฮงกันเลย
ใช่ ใช่ แล้วเข้ามาเลยครับ
เป็นไต ไต อันนี้หมูเด้งทำไมมันก็เด้ง นี่ซื้อมาแบบเขาขายแบบนี้เลยนะ ทำไมแบบเมื่อกี้ไฟมันติดอยู่ เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะ หมูเด้ง
เหมือนกุ้งเลยนี่
เหมือนกุ้งใช่ไหม กุ้งแพงมากเลย เดี๋ยวไปแม่สายแล้วซื้อมา บ้านเรามันไกลค่ะจากทะเล อ้าว สวยดีออก
แล้ว แล้ว แล้ว
นี่ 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 เหลืออีกชิ้นหนึ่ง
หมดน้ำเหลืองอ่ะ
ฮะ
อ๋อ นี่
มีเยอะๆ ไอ้ช้าง มันมาแอบกินอะไร โชว์ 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 ไอ้ช้างไป ไอ้ช้างหลบ เริ่มแล้ว เริ่มแซวๆ มาแล้ว มานั่ง มานั่งประจำที่ มาแล้ว มาแล้ว อู้อาจ เดี๋ยวมันระวังไอ้ท้องมันแอบกินของเรานะ อื้อหือ หมูเด้งเอาแทนกุ้ง เดี๋ยวใส่ผัก ใส่ผัก ให้มันร้อนมาก่อน ใส่เลย ใส่เลยเนี่ย ผักกาดเนี่ยไปซื้อมานะเนี่ย โอ้ สีสันก็เริ่มน่ากินมาแล้วนะ กุ้งไม่ใช่ หมูเด้ง
เอาเลย
เอาเลย
เนี่ย
เอาเนี่ย เอาเนี่ย
เอาเนี่ย เอาเนี่ย เอาเนี่ย
จริงเหรอ
ใส่นั่นนั่นนี่ก็
เอาเลย เอาเลย อร่อยมาก
ဢေႃႈ ဝၢၼ်ႇၼႆႉ ၸႂ်ႈယူႇၼႆႉ ဝၢၼ်ႇၶိုၼ်ႈမႃးၼႆႉ။
โอ้ จิ้นหมู
นั่นน่ะ จิ้นนั่นน่ะ ใช่
เหมือนกันล่ะ
อ๋อ เหมือนกันนะ เออ อันนี้ใช่ ใช่
เราจะไปรับปีใหม่แล้วไง เราก็ต้องเป็นไทย เราเป็นไทยใหญ่ใช่ป่ะ เออ นั่นแหละ ႁဝ်းပဵၼ်တႆး ငိုၼ်းၶိူဝ်းလူင်ၵိုၵ်းပိုၼ်း မၼ်းၸိူၵ်ႈပိူၼ်ႈၼႃႇၼၼ်ႉၼႃႇၶႃႈ မႄႈမႅဝ်တူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈဢဝ်ၽႃႈတီႈၼႆႈ ႁဵတ်းၸွမ်း ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၵႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၵႃႈ ႁဵတ်းၼႆမႃး။
ဢၢႆႈလမ်ၶမိၼ် မၼ်းတေမႃးယူႇၵႃႈ
เออ ไปเลย น้องเหมียวจะไปอยู่กับอนัทแล้ว
เออ นู่น มา ลำลำไปนะ
မၼ်းတီႈၼႆႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၼႃႇ။ เออ นี่ก็จะได้ผ้าพันหัวนะเนี่ย นี่เป็นเอกลักษณ์ของไทยใหญ่นะ พันหัวเนี่ย
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์ เป็นเอกราช ประเทศพระไทย เอ้ย ไปถึงนู่นแล้ว
เออ
เออ เป็นไทย ไปไหนแล้ววะ
มันเหมือนก็แก้มจ้ะ
ตาย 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 ตาย
มันกิน กิน กิน เออ เป็นคำ เฮ้ย
ပိူၼ်ႈၼႅပ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၼမ်ၼမ်ၵၼ်ၼႃႇ။
ပိူၼ်ႈၼႅပ်ႇ ၼႅပ်ႇၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈတူပ်းတူပ်းတူပ်းပႆ ဢၼ်ပဵၼ်ဢတူႈၶႅမ်ႉၼႅပ်ႇ ၵေႃႈၶႅင်ၵၼ်ၼႃႇ။ ၼႅပ်ႇလူင်းၵႂႃႇတီႈၼႆႈၵေႃႈလႆႈ။
ၼႅပ်ႇလူင်းႁႃႉ ပိူၼ်ႈဢၼ်ၸၼ်ၶိုၼ်ႈၼႃႇ။
ၸၼ်ၶိုၼ်ႈၵေႃႈလႆႈ။
ၼႅပ်ႇၸၼ်ၶိုၼ်ႈၼႆႉၼႄႇ။
ဢိူဝ်ႈ
သွၵ်ႇၶိုၼ်ႈၼႆႉၼႄႇ။
ၶဝ်ပဵၼ်တႆးၶႃႈ อันนี้ง่ายมากเลย อุ๊ย สมัยใหม่เนี่ย เขามีที่อัน มันเป็นเหมือนหมวกนั่นน่ะ น้องแป้งรู้สึกว่ามันเรียบเกินไป จนมันไม่เป็นเหมือนธรรมชาติ มันเหมือนหมวก
เหมือนกันเนี่ย
มานี่ก่อน ไม่สวยอันนั้นอะ ถ้าพันแบบเนี้ย มันแบบ มันได้บล็อกหัวของเราจริงๆ
แต่ว่า
ได้เมตีนี้อินกันเนอะ
มันเหรอคะไหน
มันเนอะ นี่มันเป็นเหมือนหูช้างอย่างนี้ไง แต่ถ้าพันหัวเนี่ย สู้คนทางที่ตองจีนี่ไม่ได้นะ ที่ปังแรงใสเนี่ยนะ ตั้งนู่นนะ สวยมาก เขาเอานี่ให้นะ เออ เขาแบบพันแบบ อู้ สวย
มันกะ กะตัวเนี่ย
มัน เออ มันแก่นกิ๊กๆ แต่เนี่ย
เลยว่า
เออ ตี้เตียนหูนี่ก็บางคนก็เอาไว้ตรงข้างล่าง บางคนก็เอาไว้ตรงหัวอย่างเนี้ย บางคนก็เอาไว้ตรงกลาง ก็แล้วแต่มันได้
เดี๋ยวมันตั้ง
ตาย ตายเลยเนี่ย
ตาย ใส่สิ ใส่ตรงหัวสิ
ตายเลยเนี่ย
ใส่ตรงหัวเลย
เนี่ย သႂ်ႇၸိူင်ႉၼႆ ဢဝ် ၵေႃႈသႂ်ႇၸိူင်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈၼႆႉႁၼ်ၼႃႇ။
ၽၵ်းၵၼ်ပိူၼ်ႈ။
ၽၵ်းၵၼ်ပိူၼ်ႈၼႃႇ။ မႃးၸႂ်ႈတႆးၼႃႇ မႃး
ၸႂ်ႈ။ မိူဝ်ႈႁဝ်းပီမႂ်ႇတႆး မိူဝ်ႈဢၼ်ပုၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၵူၺ်းဢႃႈ မႃးတီႈၼႆႈၼႃႇ။
တႆးၶႃႈ တႆး တႆး တႆးၸႅတ်ႈၸႅတ်ႈၶႃႈ။
မတ်ႉဝႆႉလႅင်ၼေႃႈ တီႈႁၼ်။
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးတင်းလၢႆၼေႃႈ ၵႂႃႇမႃးၵႂႃႇၺႃး ဢၼတ်ႉၽတ်ႉထၼႃႇ တီႈၼႂ်းပွႆးဝၼ်းတႆးၶႃႈ။ ပေႃးၽႂ်ၺႃးၵေႃႈ တၵ်ႉဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ယိင်ႈၶီႈၵေႇၶႃႈ တၵ်ႉလႆႈၶႃႈ။
တၵ်ႉလႆႈၶႃႈ။
ၼႃႇၶႃႈ။
ဢၢႆႈပုင်ႇၸွမ်းၶႃႈၼႆႉ။
ถ่ายสิ นี่เราเป็นไตเนี่ย เราเป็นไตเนี่ย
ၵေႃႈႁႂ်ႈပဵၼ်တႆးၼႆႉ။
ถ่ายสิ อันเนี้ย
ႁႂ်ႈပဵၼ်တႆး ၵမ်းၺႃးၵၼ်တီႈၼႂ်းပွႆးၼႃႇ။
โอเค จะไปไหนล่ะตอนนี้
ไปเด็ดดอกไม้
เนี่ยมันบ่
ไป ไม่ เราไม่ค่อยสวยแบบ
เอาอันนั้นเนาะ
เราต้องมีสติสตังค์ เราต้องมีสมาธิทำแบบ
เอาอัน ยังไง เข็ม
พอได้อยู่ไหม
เข็มหมาดๆ กันเนาะ เอาตั้งให้กันเนาะ ตั้งไว้ใน
แล้วก็ใส่ผ้าถุงไทยใหญ่ แล้วก็ไปรับปีใหม่ไง โยโยโย ถือธงหนึ่งอัน แล้วก็ မႂ်ႇသုင်ปีใหม่ไตค่ะ เขาจะฮ้องว่า မႂ်ႇသုင်လိူၼ်ၸဵင် ปีใหม่ไต
มันนะ
ไรแม่ก็นั่นก็แล้วอ่ะ เป็นไตอ่ะไง
กูว่านั่นจะไตอ่ะ
ในที่สุดเราก็จะไปงานกันแล้ว เตรียมตัวดูซิ เตรียมตัวตั้งแต่อันนี้ดู แบบนี้ เฮ้ย มันหนาว ต้องใส่ หายใจจะไม่ได้กันแล้ว
เมาแล้ว ผมไม่รู้เรื่อง
เมารถเหรอ นี่ยังไม่ไปถึงไหนเลย เมารถ โอ้ย เรามากันสี่คนค่ะ นี่เป็นเวลาเท่าไหร่ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ เฮาเป็นไต เงินเคอลงกึกปืน ไม่มีใครฟังเลย ไม่ อันนี้คือแบบว่านานๆ ทีทำไง มันไม่ได้ทำบ่อยๆ มันก็เลยแบบดูแบบเหมือนไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ แต่ก็พอได้ คนเปิดแฟลชได้ดูเอ็นดูจังเลย ตอนนี้มันอยู่ในรถเหมือนจะหายใจไม่ได้ ในงานไม่รู้ว่าคนเยอะหรือเปล่านะ ฝนตกแบบนี้นะ จริงๆ ฝนตกมา 2 วันแล้วเนี่ย 2 วันติดแล้ว ไม่มีอะไรเลย ตืบเลย เรากำลังจะเดินเข้างาน แต่คนเขากำลังกลับแล้ว ฝนก็ตกดู เอาร่มมา ไม่มีคนกางร่มให้นะเนี่ย โอ้ย อากาศเย็น เสียงเพลงมาแล้ว โอ้ ขายข้าวหลาม โอ้ จังไตอ่ะ เอ้ย นี่เรากำลังนั่งรอรับปีใหม่ ประมาณเที่ยง
รอรับปีใหม่
รอรับปีใหม่ไต
เฮาเป็นไต
อยู่หน้าเวที อยู่หน้าเวที เฮาเป็นไต เมื่อกี้มีคนมาแอบถ่ายรูปด้วยนี่ อู้อู้ แชทสีชมพู แหละ ทำไมขาวจั๊วะ เสื้อขาว ชื่อสังฆาทำถามเวลา
ประมาณนี้
เฮาเป็นไต ตรงไหน ตรงไหน
เฮ้ย นี่รูปหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
วันนี้จะบอกว่าอากาศหนาว หนาว หนาวอีกแล้วทุกคนเอ้ย หลังจากที่เมื่อวานเราไปงานปีใหม่ไตมาเนี่ย คุณนาย <laughs> ไปปีใหม่ไตแต่ไม่รับปีใหม่กับเขา มันเท่ไหมอะพวกเราเนี่ย <laughs> มันหนาวมาก ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก็ทำของกินไปเลยสิคะ วันนี้จะทำอะไร เป็นข้าวฟืนถั่ว ไม่ใช่ข้าวลืมผัวนะ <laughs> ก็เราเนี่ยมีถั่วลิสงนี่แหละที่เราได้จากบ้านแม่ย่ามาเนี่ย คือทางนู้นน่ะ เขาจะแบบปลูกถั่วนี่เยอะมากนะคะ เขาก็เลยฝากกันมา บ้านหนึ่งเนี่ยเป็นของฝากนะ บ้านหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งถุง หนึ่งถุงเนี่ย หิ้วมาฝากกันแต่ละบ้านเนี่ย คนนู้นมาฝาก คนนี้มาฝากกัน วันนี้นางแปงก็เอามาทำกินเลย มันเป็นถั่วลิสงแบบลายๆ ถั่วลายเสืออย่างเนี้ยแหละ แล้วก็มาแช่ แล้วก็เราจะมาทำกินข้าวฟืนถั่วนะ จริงๆ ถั่วลิสงนี่ไม่รู้ว่าทำกินขนมอะไรได้บ้างนะ นอกจากคั่วเป็นเม็ด แล้วก็ตำเป็นผง แล้วก็ทำเป็นน้ำพริก ของกินก็ทำได้แค่เฉพาะข้าวฟืนถั่วเนี่ยแหละนะคะ คั้นเอาน้ำแบบ คั้นเอาน้ำถั่วลิสงนี่นะ แล้วก็มาผสมแป้งที่เราจะทำ นั่นแหละ แล้วก็เป็นข้าวฟืนถั่ว เป็นขนมชนิดหนึ่งนะคะ ที่บ้านน้องแป้งเขาชอบทำกินมากๆ เลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ก็จะทำกินข้าวฟืนถั่วเนี่ยแหละ อากาศมันหนาว ไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่ตอนนี้คุณเขาไปเลี้ยงหมูอีกแล้ว แต่วันนี้น้องแป้งไม่ได้ไปด้วย เดี๋ยวกลับมาก็ได้กินแหละนะ เนี่ยแหละ ใช้เตาฟืน อากาศแบบหนาวมากนะ ดูสิ เสื้อหนา เสื้อกันหนาวเนี่ยไม่ได้เอาออก ไม่ได้แบบห่างจากตัวเนี่ย โอ้ หลายวันมากแล้ว ติดกันมากแล้ว คือแบบแค่ถอดก็ไม่ได้ มันหนาวมากจริงๆ บ้านน้องแป้ง ตอนที่เราไปที่บ้านแม่ย่าเนี่ยประมาณ 15 องศาได้นะ แต่ตอนนี้ที่บ้านเชียงตุงเนี่ยน่าจะประมาณ 17 แต่ตอนนี้ก็น่าจะหนาวมากแล้วนะ 16 17 นี่แหละค่ะ หนาวมาก โอเค เดี๋ยวไปทำก่อน นี่ เวลาจะทำของกินอะไรใช่ไหมคะ ถ้าช่วงหน้านี้เนี่ยมันเป็นหน้าหนาว ก็มีผักอยู่บ้างนะคะ ที่ในสวนของเรา ดูคุณนาย นี่ มาหลังบ้านก็เป็นตลาดแล้วค่ะ อู้ ถั่วลันเตา ออกจะไม่ทันนางแปงแล้ว เด็ดกินแทบจะทุกวันเลย น้องแป้งเป็นคนที่ชอบยอดถั่วลันเตามาก มันอร่อย มันรู้สึกว่ากินแล้วมันหอมยังไงก็ไม่รู้อะ ทุกคนดูสิ นี่ โรงสีที่เก็บฟืนบ้านน้องแป้ง โอ้ย เดินมาข้างหลังก็หอมแล้ว เดินนี้ภาษาไทยนะ ภาษาไทยใหญ่เรียกว่า ไป ไป ไปตั้งนี่แหละ เดินไปตั้งนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวขอเด็ดผักก่อนนะ นี่ นี่มันออกจะไม่ทันนางแปงแล้วเนี่ย กินตลอดเลย ดูสิ ดูร่องรอยสิ ทุกคน เนี่ย ดู เด็ดตลอดเลย คือเอาไปแกงใส่ไข่ หรือว่าเอาไปต้มจืด เอาไปทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็อร่อยมากเลย มีใครชอบบ้างคะ ยอดอันนี้ <coughs> มันเป็นเม็ดถั่วลันเตานี่แหละ เราก็เอามาปลูก เนี่ย เก็บไปใส่ข้าวฟืนถั่ว ข้าวฟืนถั่วเนี่ยมีผักเยอะๆ นะ จริงๆ มันต้องมีอะไรนะ ผักบุ้งด้วย มันจะแซ่บกว่านี้ คือวันเนี้ย จริงๆ วันนี้ไปเดินตลาดมาด้วย เดินแบบสบายมากเลย คือแบบไม่มีฝนไม่มีแดดอะทุกคน เดี๋ยวมันก็ออกมาอีกนะเนี่ย ดูสิ ดูร่องรอย ว้าว ข้าวฟืนถั่วใส่ผักเยอะๆ โอ้ กินหมดไหมเนี่ย
อันนี้หมดแน่นอน มันเยอะแค่ผัก
เหรอ
ไม่ต้องใส่เกลือ ขาด
<laughs>
เรานะ ดูดิ ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่
อร่อยมาก น่าใส่กินนะ หวานนะ พังเจ๊ๆ เปิ้นก็หมอมาขายอย่างทั้งเงินว่ะ พัง